สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับ Thailand Max เที่ยวสุดขีด featuring กับ Toze Architect <laughs> โอ้โห ไปลงกับสถาปนิกได้ยังไงครับเนี่ย ใช่ เพราะว่าเรามาดูตึกอีกแล้วครับผม นะเป็นตึกย่านอมรินทร์พลาซ่านะครับ ซึ่ง หลายๆคนคงจะทราบกันดีนะครับ ว่าเขาปรับปรุงโฉมใหม่ นะครับผม นะครับ เป็นสไตล์แบบเสาโกธิก นะแล้วมีทาแบบสีออกเทาๆเข้มๆเทาเข้มๆใช่ เนี่ยครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะ สวยงามมากๆนะครับ ด้านบนนี่โอ้โหแบบ อลังการสุดๆนะครับ ใช่เวลาผมเดินก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ารถเยอะมาก นะครับ เกรงจะแย่อยู่แล้วเมื่อกี้ นะครับนี่ครับรถผ่านพอดีเห็นไหม ใช่ ตอนนี้จะเป็นอะไรครับหลุยส์วิตตอง นี่ ใช่หลุยส์วิตตองนะครับผม ไปแล้วเหรอครับ เมื่อกี้ยังมีคนอยู่ ใช่ นะครับหลุยส์วิตตอง ใช่สุดยอดเลย นะครับ ต้องมุมไหนถึงจะดีเหรอมุมนี้เลย เนี่ยมุมนี้ดีสุดเลย เดินเดินก็เสียวๆเหมือนกันนะเพราะว่าบางจุดมีต้นไม้บางจุดเป็น ฟุตบาทที่ยังทำไม่เสร็จบางจุดเป็นแบบพื้นต่างระดับอะไร ไม่ใช่ว่าจะมองแต่ตึกอย่างเดียวต้องมองที่พื้นด้วยคือแบบต้องระมัดระวังมากๆและถ้าไม่พร้อมต้องระวังรถด้วยครับรถยังออกไม่ได้เลยตอนนี้ ยังขับ50-50อยู่เลย นะครับผม ใช่ ตอนนี้เขาทำพื้นนะ ผมนึกว่าเป็นลานวิ่ง เหมือนลานวิ่งแข่งกัน ใช่ครับใช่ ใช่ด้านนี้ที่ผมส่องไปเนี่ยเป็นไงครับตึกสวยไหมครับโอ้โหเป็น เหมือนสะท้อนมาเลยนะเนี่ย เจ๋งมากๆ คันนี้พยายามจอดอยู่นะครับ ใช่ มุมนี้ก็สวย ใช่ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ลานวิ่งกัน ใช่ ใช่ลานวิ่ง ส่องพื้นอย่างเดียว ใช่ครับเนี่ยครับลานวิ่ง โอ้โห <chuckles> เห็นไหมลานวิ่งเลยนะเรียงกันเลย นะ ใช่ ลานวิ่งเรียงกันเลย นะครับผมโอเคอันนี้มาดูด้านนี้บ้างจะเป็นหลุยส์วิตตองอะสวยกว่านี้นี่โอ้โหงามระยิบระยับวิบวับเลยทีเดียว โอ้โห แต่ด้านนี้สวยเลยอะ เจ๋งมากเลย ด้านนี้ก็เห็นเขาว่าหลุยส์วิตตองด้วย เจ๋งสุดๆใช่อันนี้ Gaysorn Amarin แต่ตัว N จะหาย ใช่ตัว N โดน ไซส์ของโรเล็กนะครับ ปิดไปทำให้ตัว I หายนะครับ ใช่ ใช้วันหยุดให้มีค่า มาเที่ยวอมรินทร์ครับผม ใช่ตรงนี้ก็จะมี ฝาท่อ นะครับ เป็นอมรินทร์ด้วยเขาเรียกว่าอะไรเพลินจิต นี่ฝาท่อนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา ซึ่งกำลังมีคนลงจากรถพอดี นะครับ เป็นไงครับสวยไหมครับเป็นรูปรถไฟฟ้า BTS เลยซึ่งตรงกับย่านนี้พอดี นะ ไปอะไรขนาดนั้น นะ สุดยอดเลย นะครับ ยังครับยังไม่ได้ดูแค่นี้เราดูมากกว่านี้เพราะไหนๆก็มาแล้วเราเอาให้สุด เพราะครั้งที่แล้วเรามาแค่บันไดเลื่อนแต่คราวนี้เราจัดเต็ม ใช่ครับอันนี้ก็คือเหมือนบันไดเลื่อนขึ้นไปแล้วตรงนี้เป็นตรงกลางพอดี ซึ่งจริงๆข้างใต้นี้ก็มีวินมอเตอร์ไซค์ด้วย นะครับผมสามารถ แวะมาขึ้นรถเขาได้นะครับมีคิวเขาด้วย นะครับผมแล้วก็ตู้ไฟฟ้าสวยมาก ใช่ เป็นรูปเหมือนโครงการอะไรสักอย่าง ใช่นี่โอ้โฮ อ๋อนี่ไงประตูน้ำไง ใช่ๆราชดำริซอย2ด้วย นี่ครับการไฟฟ้านครหลวง ใช่ นั่น เนี่ยสตรีตฟูดโอ้โฮ การไฟฟ้านครหลวง ทันสมัยมากๆนะครับ นี่ครับ Gaysorn Village Bangkok Most Inspired สักอย่างอ่านไม่ทัน <laughs> ใช่ครับข้างๆก็มีโรงแรมเอราวัณ นะครับ สวย ใช่ แล้วก็มีนาฬิกาทูดอร์ นะครับผม Born to Dare นะครับเรียกว่าเกิดมาเพื่อกล้า นะครับผมนาฬิกาทูดอร์ นะ ใช่อีกอทูดอร์ใช่ครับทูดอร์นั่นแหละครับ ทูดอร์นั้นเลย สวยมากๆนะตรงนี้เป็นโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลนะครับผม ได้มาดูด้านนี้กันบ้างครับ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงตลอดเลย <laughs> โอเค นี่แช่สักนิดไหมครับ จะได้เห็นอะไรแปลกๆเยอะเบียร์ม็อกเนอร์ ใช่ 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 ไม่จะไม่มี ใครเป็นสปอนเซอร์สักที <laughs> นะครับผมยังโบอยู่อย่างนั้น ใช่ครับใช่ โอเค เด็ก ใช่ Gaysorn Amarin ถ้าอยากเห็นตัวเต็มมาฝั่งนี้ครับ นี่ครับ Gaysorn Amarin อ่า ใช่ครับ แล้วก็มีร้านอะไรนะ Plentiful ใช่ไหมร้าน Plentiful Mickey Diner นะครับ รถโฟล์กเต่าโอ้โหสวยมากเลย สวยมากสวยมาก แล้วก็ โดบรอส ใช่ Pizza and Donut นะครับผมแล้วก็ร้านข้าวเปียกเส้นที่มาจากอุดรธานี นะครับผม ใช่ ข้าวเปียกเส้น อุดร แต่ตอนนี้ไปอยู่ BKK แล้ว นะครับผม ครับเลยมาตรงนี้คุณจะได้เจอตึกเกสรด้วย นะครับวิวสวยมาก ใช่สวยมาก นะครับอาจจะส่ายไปส่ายมามากหน่อยยังไงขออภัยคุณผู้ชมด้วยผมจะพยายาม เขาเรียกว่าสาดกล้องไปให้ได้เห็นหลายๆมุม นะครับ สวยมาก ด้านนี้ก็ตึกโอ้โหแบบผมโรงแรมเอราวัณใช่ไหม ไม่ธรรมดาเพราะคุณสังเกตได้ว่ามันจะมีช่อง เหมือนกับว่าเนี่ยครับมันจะเป็นเหมือนบันไดขึ้น สวย สวยสวย ใช่เดินไปยังไงก็ระวังรถด้วยนะครับเพราะตรงนี้ก็ยังมีรถที่จะวิ่งผ่านอยู่ ใช่ประมาทไม่ได้ ใช่ครับ ประมาทไม่ได้ ใช่ ใช่ สวยมาก เดี๋ยวพอเริ่มเดินมาได้สักพักแล้วทีนี้ก็ ต้อง ย้อนกลับไปที่เก่า นะครับ นี่โอ้โห ใช่ อย่าเพิ่งรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวซ้าย ใช่ ใช่เนี่ยรถเลี้ยวซ้ายเห็นไหมครับเนี่ยครับรถเลี้ยวซ้ายจริงๆเห็นไหม ก็บอกแล้วเดี๋ยวหลบก่อนไง ใช่ เนี่ย โรงแรมเอราวัณ ใช่ มียื่นมาด้วยคืออะไรครับเนี่ย สวย ฝั่งนี้โหตัว R ก็สวย สวยสวย บางทีผมแหงนตลอดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเมื่อยแขน <laughs> ที่ทางออกถนนราชดำริ นะครับถ้าจะไปราชดำริก็ไปทางด้านนี้ ครับอันนี้ทางออกถนนเพลินจิตนะ คือพูดง่ายๆว่า ในแบบ โซนเนี้ยสามารถออกได้2ถนนเลย2เส้นทางใครสะดวกทางไหนก็ไปทางนั้นและเดี๋ยวนี้ มีวิลล่ามาร์เก็ตแล้วด้วยนะครับ ใช่ใช่ ใช่ โอ้โหนี่ด้านหลัง วิลล่ามาร์เก็ต โอ้โหนี่ด้านข้างเลยนะตึก ใช่ Resident โอ้โห โอ้โหนี่ด้านนี้ เนี่ยสวยไหมครับโอ้โห เลยไปอีกสักหน่อย รอบด้านเลย โอ้โฮครบรอบเลยเพราะว่า ตอนนี้เราเหมือนรอจังหวะรถเหมือนกันเพราะว่า รถบางทีขับมาจะชนผมอยู่แล้ว ฉิวเฉียดมากๆนะ ใช่ พอเดินเลนเนี้ยก็ต้องระมัดระวังหน่อย ใช่ เพราะว่ารถวิ่ง นะครับ ใช่บางคันนี่หักหัวแบบโอ้โฮหักจนจะแทบจะสุด จริงๆ โอเค ใช่ด้านนี้ก็ต้องอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ไม่ธรรมดา ไม่มีรถไม่มีรถโอเคข้ามเดินได้เดินได้ วิลล่ามาร์เก็ตนะครับ จะเข้าไปช็อปไหม เออ โอ้โฮ ใครอยากให้ผมเข้าไปช็อปกด1มา <laughs> ล้อเล่นไม่มีเออไม่ได้กด พูดเล่นพูดเล่น ใช่ด้านขวานี่จอดมอไซค์เต็มเลยครับ ใช่ รอสักนิดหนึ่งครับรถไม่กล้าขับผ่านเลยทีเดียวเห็นไหม จะหมดแล้วครับเนี่ยครับก็เริ่มจากตรงนี้ช่วงนี้แหละครับ เนี่ยครับระบบท่อเจ๋งมากเลยครับ อืม ใช่ วนครบรอบเลย นะครับ โอ้โฮถ้า อยากมาดูความแปลกใหม่ของอมรินทร์พลาซ่าแล้วก็มาได้เลยครับ รถไฟฟ้าก็ผ่านด้วย หมดแล้วโอเค ได้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ